Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไฮจะกลับมาทำนายสถานการณ์ดวงความรักของคนที่เกิดในวันอังคารทั้งหลายประจำวันที่หนึ่งถึงสามสิบเมษายนนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะคนที่เกิดในวันอังคารดวงประจำความรักนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างในเมษายนนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นเนาะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงเนี่ยอยากให้ชาววันอังคารทุกๆท่านนะคะเก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันเนาะนะคะไฮได้เปิดไพ่มาแล้วเนาะทั้งหมดสิบใบนะคะแล้วก็มีไพ่ออราเคิลนะคะการสวมหน้ากากมาหนึ่งใบเนาะเองกานโยนะคะอ่ะมาดูกันเลยดีกว่านะคะชาวเกิดในวันอังคารว่าในช่วงเมษายนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างพลังงานหลักของคุณนะคะมีอ่าเด็กถือไม้เท้า The Hermit The Tower สามไม้เท้าสิบเหรียญนะคะแล้วก็อัศวินถือดาบหนึ่งดาบหนึ่งเหรียญกับหัวสองดาบและไพ่สรุปเป็น Knight of Cup นะคะก็คืออัศวินถือถ้วยอยากจะบอกว่าช่วงนี้นะคะใครที่โสดอยู่เนี่ยใครที่เพิ่งอกหักเพิ่งเจ็บกับรักครั้งเก่ามาเพิ่งผิดหวังกับการกระทำของคนรักนะคะคนรักไม่ได้ดั่งใจไม่มีเวลาให้กันหรือเพิ่งทะเลาะกันมาต้องระมัดระวังนิดนึงละกันนะคะมีเหตุที่คุณและคนรักของคุณจะได้ทะเลาะกันอาจจะทะเลาะกันใหญ่โตแตกหักเลยก็ว่าได้เนาะนะคะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้ดั่งใจอยู่นะคะอะไรที่เรายังรู้สึกว่าเราคุยกันเราไม่เข้าใจตรงไหนที่เราเก็บเอาไว้คนเดียวมาโดยตลอดเนี่ยปัญหาตรงไหนนะคะที่เราพูดคุยกันแล้วมันไม่เข้าใจปัญหาตรงไหนที่เขาทำให้คุณรู้สึกไม่โอเคอยากให้ในช่วงเมษายนนี้คุณพยายามพูดคุยกันจะดีกว่านะคะเริ่มต้นในการพูดคุยกันไม่ว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้นไม่ว่าผลนั้นจะออกมาดีหรือไม่ถ้ามีโอกาสในการพูดคุยมีโอกาสในการเจรจากันนะคะอยากให้พูดคุยกันนะคะศึกษากันใหม่อีกครั้งหนึ่งเรียบเรียงปัญหาวางแผนการพัฒนาในอนาคตให้มันมั่นคงมากกว่านี้หน่อยเนาะไฮยังมองว่าสำหรับคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ยเราเองอาจจะต่างฝ่ายต่างทำงานต่างฝ่ายต่างโฟกัสตัวเองนะคะต่างฝ่ายต่างมีความเกรงใจกันและกันเราเองอาจจะเกรงใจคนรักเห็นว่าคนรักทำงานหนักเราก็ไม่อยากที่จะไปยุ่งไม่อยากที่จะไปกวนเขาเขาเองก็เหมือนกันอาจจะเห็นว่าเราเป็นตัวของตัวเองเราหนักกับงานเรากำลังมุ่งมั่นทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างโฟกัสไปที่อนาคตเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆมันก็จะทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันก็จะนิ่งๆนิดนึงนะคะระหว่างว่าช่องว่างนี้เนี่ยมันจะทำให้เมษายนนี้อาจจะเป็น อาจจะเป็นวันเวลาที่คุณมีเวลาได้อยู่ร่วมกันมากขึ้นได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมากขึ้นพอพูดคุยกันแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะลงตัวสักเท่าไหร่นะคะมีแต่ปัญหามีแต่ความคิดเห็นที่มันขัดแย้งกันการพูดการคุยกันเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นไปในทิศทางที่ดีสักเท่าไหร่นะคะเวลาพูดเวลาคุยปรึกษากันเนี่ยก็เหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างมีทัศนคติและความคิดเห็นที่แตกต่างกันอาจจะทำให้เราเองรู้สึกอึดอัดใจ นะคะ รู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเอง มันเหมือนแนวทาง มันเหมือนกับว่าถูกกีดกัน ถูกแบบว่ามีคนมาทำให้เรารู้สึกว่าแผนการที่เราวางไว้มันไม่ได้ดั่งใจนะคะ อึดอัดใจอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นคนมีคู่เนี่ยได้ทะเลาะกันแน่ๆเนาะ ทะเลาะกันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ และถ้าเกิดว่าช่วงเมษายนนี้เนี่ยจะต้องตัดสินใจทำอะไร จะต้องเดินทางไปไหน จะต้องใช้เงิน หรือว่าจะต้องทำอะไรเนี่ยนะคะ คุยกันดีๆนิดนึง วางแผนกันดีๆนิดนึงนะคะ พยายามคุยกันให้รู้เรื่อง เนื่องจากความคิดเห็นมันไม่ตรงกันอย่างแน่นอน แล้วก็จะมีการทะเลาะกันด้วยนะคะ คนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นการทะเลาะแบบสงครามเงียบ ไม่ยอมพูดไม่ยอมคุย อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้เนาะ คนเกิดในวันอังคาร ที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณเห็นว่าปัญหาเนี่ยมันคืออย่างนั้นนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าคนรักเนี่ยไม่เข้าใจกับปัญหา ทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเอ่อล้น ไม่อยากที่จะพูด ไม่อยากที่จะคุย ไม่อยากที่เจรจา มันก็จะกลายเป็นการทะเลาะกันแบบไม่เข้าใจเหตุผล การทะเลาะกันแบบไม่มีเหตุผลที่จริงๆจังๆว่าไอเหตุผลนั้นเนี่ยมันคืออะไร เราถึงทะเลาะ เราถึงมีปัญหากันนะคะ ช่วงนี้คุยกันให้มากๆนิดนึงละกันเนาะ พยายามใกล้ชิดกัน พยายามอยู่ด้วยกัน เนื่องจากตอนนี้เนี่ยความคิดเห็นปัญหามันคนละทิศคนละทาง คนหนึ่งพูด คนหนึ่งไม่พูด คนหนึ่งมีความคิดเห็น แต่คนหนึ่งมีความคิดเห็นที่ตรงกันข้าม แต่ไม่ยอมพูดนะคะ อาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้เราเองเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้น มีการตัดสินใจที่มันมีความ เขาเรียกว่าอะไรคะ มันต้องมีปัญหาน่ะนะคะ เออ เพราะฉะนั้นก็พยายามใจเย็นๆนิดนึงแล้วกันเนาะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันไม่ได้วุ่นวายนะคะ แต่ว่ามันเป็นการนิดๆหน่อยๆ เราสามารถที่จะทะเลาะกันได้ เราสามารถที่จะพูดคุยกันแล้วมันไม่ ไม่ได้ดั่งใจกันนะคะ ไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวัง ไม่เป็นไปอย่างที่เราคิด รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเบื่อ รู้สึกว่าพยายามมาโดยตลอดอยู่แล้ว แล้วสุดท้ายก็ผิดหวังนะคะ วันอังคารยอมได้ยอมนะคะ ตรงไหนรอได้รอ ตรงไหนอ่อนได้อ่อน ถึงแม้ว่าไพ่ใส่หน้ากากเกิดขึ้นน่ะเนาะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ดั่งใจคุณนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่เป็นตัวของตัวเอง Someone is warning a false self mask in this relationship หมายความว่าคุณอาจจะต้องแบบ เออ เขาเรียกว่าไงคะ ใส่หน้ากากให้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ อาจจะตรงไหนยอมได้ยอมนะคะ ตรงไหนที่เรารู้สึกว่าไม่โอเค เราก็ต้องพยายามโอเคกับมัน เพื่อที่จะให้เมษายนนี้เนี่ยผ่านไปได้ด้วยดี ยังไงก็เอาใจช่วยเนาะ สำหรับคนโสดล่ะ คนโสดดูคนโสดหน่อยซิ ก็กำลังจะได้เจอกับ รักครั้งใหม่นะคะ แต่อาจจะเป็นการเจอกับรักทางไกลที่เราเองก็ ยังไม่รู้ว่าเขาจะชัดเจนกับเราไหม เขาก็ยังทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง เขาก็ยังทำให้รู้สึกว่าเรายังไม่สามารถที่จะลงเอยแล้วก็ชัดเจนกันได้ เหมือนยังมีอะไรบางอย่างที่ยังปิดบังเราอยู่ หรือเขาเองอาจจะยังคุยกับคนหลายคนยังมีตัวเลือกอยู่ ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนในการเลือกคุณนะคะ ตัวเราเองเราก็รู้สึกว่าในอนาคตในอดีตหรือใดๆที่ผ่านมา ซึ่งตอนนี้คุณขอเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด ไม่คาดหวังกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น ไปกันต่อได้ก็ไป ไปกันต่อไม่ได้ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะคบอยู่แล้วนะคะ คุยกันแบบผิวเผิน คุยกันแบบว่าไม่ได้โฟกัสนะคะ คุยกันไปแบบเรื่อยๆไม่คาดหวังอยู่แล้ว แต่เราเองเราก็ร้อนรนใจเหมือนกันนะ ถามตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าคนคนนี้ใช่แล้วหรือยัง หรือว่าฉันเหมาะกับการเป็นโสดดีนะคะ ช่วงนี้คนเกิดวันอังคารถ้าใครโสดเนี่ยมันก็จะมีคนเข้ามาคุยกับคุณแหละเนาะ แต่ก็ยังเป็นคนที่ไม่ได้มีความจริงใจอะนะคะ เป็นคนที่เข้ามาคุยแบบผิวเผิน คุยแบบทำให้เราได้รู้จักกันในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกมีความสุข ไม่ได้ทำให้เรามีความหวังกับการพูดคุย ใจเราเองก็ยังคงหนักแน่นกับความเป็นโสดอยู่นะคะ หนักแน่นกับความเป็นตัวของตัวเอง เรายังไม่ได้คาดหวังนะคะ กลัวด้วยซ้ำใครที่เข้ามาแล้วแบบเอ้ย ถ้าจะต้องเข้ามาแล้วมีการพัฒนาความสัมพันธ์แบบรวดเร็วเนี่ย เราก็ไม่กล้าที่จะพัฒนา เราก็กลัว กลัวว่า เอ๊ะ เขาจะมีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าการเข้าไปพัฒนาเนี่ย แล้วจะเป็นคนที่เขาเนี่ย เขามาหลอกคบเราเล่นๆไหม จะเป็นเรื่องราวของมือที่สามไหม เราเองก็ยังคงมั่นคงกับความโสดนะ คนเกิดวันอังคารยังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับใคร ช่วงนี้ก็โฟกัส เขาเรียกว่ามันก็ไม่ถึงกับโฟกัสตัวเอง แต่โฟกัสการเปลี่ยนแปลง โฟกัสการเรียนรู้คนหลายๆคนเหมือนกัน ไฮก็ยังแอบมองว่าคุณก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายนักในตอนนี้ พยายามที่จะมองไปข้างหน้า มองไปในอนาคต ตามหาคนที่ใช่สำหรับเราจริงๆ ยังไม่ได้อยากที่จะยึดติดกับใคร การงานตอนนี้คุณก็โอเคแล้วแหละ มันไม่ได้มีตรงไหนที่ติดขัดนะคะ ความรักก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่มันไม่ได้วุ่นวายขนาดนั้น แต่เป็นช่วงเวลาแห่งการรอคอยใครสักคนหนึ่งดีๆนะคะ ใครที่มีความรักอยู่แล้วก็ตามอะเนาะ เราก็รอคอยว่าคนรักจะเข้าใจเราในวันหนึ่งแหละ อะไรประมาณนั้น วันนี้ยอมตรงไหนได้เราก็ยอมนะคะ พลังงานหลักของคุณก็อาจจะเหนื่อยๆนิดนึงนะ เหนื่อยๆนิ่งๆ ไม่ค่อยคาดหวัง แล้วก็อยู่กับตัวเองค่อนข้างมากพอสมควร เป็นตัวของตัวเองสูง ทำอะไรในแบบที่ตัวเองรู้สึกว่าเราพอใจในสิ่งที่เราอยากจะทำ จริงๆแล้วก็เฉยๆกับทุกอย่างนะ นะคะเฉยๆกับทุกสิ่งอย่างมันก็ไม่สมหวังไม่ได้สบายใจกับสิ่งที่เรารอคอยเท่าไหร่แหละอาจจะเห็นได้ชัดว่าช่วงนี้คนเกิดวันอังคารโดดเดี่ยวทำอะไรด้วยตัวของตัวเองไปไหนมาไหนไปตัวคนเดียวบางทีนะคะใครที่มีคนรักอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ชวนคนรักไปนะไปคนเดียวบางทีคนรักอาจจะงงว่าเอ๊ะเราไปไหนเราทำอะไรเราหายไปไหนนะคะเป็นตัวของตัวเองอยากอยู่ตัวคนเดียวนะคะไม่ค่อยที่อยากจะสุงสิงวุ่นวายกับใครทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองรักในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะเพราะว่าเราเองก็อาจจะรู้อะเนาะว่าถ้าเกิดว่าทะเลาะกันไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็ทะเลาะกันเป็นเรื่องราวใหญ่โตมันไม่เข้าใจกันอยู่ดีงั้นฉันอยู่คนเดียวของฉันเนี่ยแหละนะคะวันไหนที่เราโอเควันไหนที่เราพร้อมในการคุยกันก็โอเคแหละพูดคุยกันไม่ต้องให้ความหวังอะไรกันเยอะอยู่กันแบบเหมือนเพื่อนกันซะมากกว่าอาจจะเป็นฟีลนั้นน่ะเนาะคนเกิดในวันอังคารก็อารมณ์ประมาณนี้นะคะก็ยังคงเป็นความรักที่ยังมั่นคงแหละแต่มันก็เป็นความมั่นคงที่ยังไม่ได้เติมเต็มกันและกันสักเท่าไหร่ก็ต่างคนต่างอยู่นิดนึงสำหรับคนโสดก็ยังโสดอยู่นะคะโสดแบบมีคนคุยโสดแบบไม่คาดหวังโสดแบบมีคนเข้ามาให้เลือกแต่ยังไม่อยากเลือกเพราะยังไม่รู้สึกว่าเราพอใจกับสิ่งสิ่งนั้นนะคะช่วงนี้ก็อาจจะเห็นได้ชัดว่าคุณค่อนข้างปกป้องตัวเองเยอะเป็นพิเศษนะคะพยายาม ทำให้ตัวเองเนี่ยมีภูมิคุณภูมิมีภูมิคุ้มกันมากกว่าเดิมเป็นพิเศษก็คือเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นไม่คาดหวังกับความผิดหวังและไม่คาดหวังกับอนาคตไม่คาดหวังกับอดีตไม่คาดหวังกับอะไรทั้งนั้นก็คือเป็นตัวของตัวเองนะคะคนเกิดในวันอังคารทั้งหลายโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะยังไงก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะถ้าชอบในการอ่านไพ่ถ้าชอบในการทำนายนะคะอย่าลืมกดไลค์ค่ะกด subscribe หรือว่ากดติดตามเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ทุกๆท่านสวัสดีนะคะคนเกิดวันอังคารใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์เนาะ ไลน์ Facebook Instagram มาไว้ด้านล่างติดต่อกันเข้ามาได้นะคะเพราะการดูดวงส่วนตัวเนี่ยจะมีความละเอียดค่ะและมีความแม่นยำมากกว่าสำหรับวันนี้สวัสดีคนเกิดในวันอังคารสวัสดีค่ะ